ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
ขอขอก่อนได้ยินข่าวว่าหอบเงินเมื่อบ้านสองแสนสามแสนผมดิ
หานุไหม หึ ไม่หา อ่าไม่คิดถึงนุแล้วเหรอ
หอบหอบหอบเงินมาบ้านน่ะไปลงหน้าสิ
หึ
บ้านเมื่อก่อนเนี่ย
หึ ไม่คิดถึงนุแล้วเหรอ
นั่นน่ะมันมีเงินจ้างคนอยู่ได้ลุงเสือยืมมันไหม
เอาเงินให้จ้างคน หยอด
คือเสียงดังกว่าหมู่แท้
พันเข้า
ฮะ
เสียงดังก็บ่ค่อยมาเลย
ดังท่วมทีบท่วมแดน
แมน
คอยทานยืมเงินจากที่ให้เจ้าอยู่ไหม
นั่น <laughs> ค่ะ
เจ้าจะลงหน้าลุงเสือเลยบอกว่าลุงเสือมายืมเงินแสนหนึ่งจะลงหน้ามา
ยืม ยืมเงินกับว่าเสียงดังโพด
ลงเสียงคมมาแล้วไว้ก่อน
บ่ เราจังย่านมันบ่
อ่า คนว่าคอยหักหอมเงินเมื่อกกอกสาม
เออ เอาเงินมาก็กวักมาว่านมาก่อนนี่นะ
โอ้หายกันเด้อ
โพดแล้วเนาะ
ไปจ้างให้เจ้าปั้นปั้นหน้าให้เห็นบ่
หายกันเด้อ
เออโพดโพ
ก็แล้วว่าสิให้ยืมเรา
เมื่อดำ เมื่อหยอดเข้า
อืม
พวกเจ้า
เมื่อหยอดเขาผัดเมื่อคืนนี้ฝนตกห้ามน้ำท่วมบาดนี้
เออ นั่น เห็นบ่ เราเดี๋ยวเราเห็นไหมเดี๋ยวเราหอบเงินแสนเมื่อไปจ้างคนเฮ็ดหน้าอีกเลยฮะ
อืม
เมื่ออีกเนาะ
เออเดี๋ยวก็เราก็ล่ำยอกยอกแงกแงกแล้วก็ได้แล้วอีกแสนน่ะ
โอ้มาอยู่ อ่าแล้วโอ้ได้มาอยู่กับมาอยู่กับอันลุงสร้างนี่รวยเนาะโอ้เอ
เออ
อืม
อืม
อแมน
เอามายืมนะ
<laughs> นาน
เป็นเรื่องลุงเสือฝนตกแห้งบ่
อุ้ยน้ำว่าสัน
เบ้าเรื่องยืมเงินก่อนเบ้าเรื่องยืมเงินก่อน
เอออยาก อยากเคิน
อืม อย่าเคิม <laughs> อย่าเคิมเข้าใจละบ่
อยากเคินยาลาเนาะนาทีน้องมินนะมินได้เพนเลยนั่นน่ะ
ยืมเงินได้ก็บ่ได้หรอกไม่ใช่
ได้หยังได้แต่ผ้าห่มมาแล้ว
ยืมเอาให้ เอาเนี่ย
ฝนตกแห้งแล้วอันนั้นเราบ่เอากาแล้วบ่
ก็นี่ละจะว่ามาเอารถนะ
ยังว่าเดี๋ยวไป
มาเอาเอารถไถไปไถบ่
ไถหดตะกร้าอยู่
อืมไถ
ลุงบอกว่า
ไปไถตะกร้าก่อน
ก่อน
บ่ ตอนตอนมันได้ก็ไถไม่เฮาเนาะ
ก็สิแซ่กับปูกันละ
บ้านนี้ละบ้านบ้านนี้ละเฮาดอกเฮาอยู่ดอก
น้ำมี
เข้าแล้วบาด
ฝนแห้งป่านนี้
ที่ใจบ้านนา
โอ้นึกว่า
ไปให้ลุงชิดอุ้มไป
ลุงเสือมาอันนี้ลุงเสือมา
ให้โอ้นานว่าแหละตัว
นั่น
น้ำผู้เดียว
อืม
มาแม่มาลุงชิดอุ้มลุงที่เอาไปจับโยนลงน้ำมา
ตากแดด
ไปอยู่บ่
ไปบ่
หาลุงชิดบ่
ไปหาเพื่อนเนาะ
จับโยนลงน้ำบ่
หาลุงชิดบ่
มีน้อยอยู่น้ำเพื่อนเนาะ
ฮะ
อยู่น้ำภาษาวะผู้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  ผู้ผู้ผู้ใครน่ะนั่งอยู่น่ะ
บ่พากันอยู่ในห่ม
ไงเป็นไข่เนาะแอบแหละตัว
ผ้าลูกผ้าหลานออกตากแดดโอ้ย
พูนผู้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  อยู่น้ำเพ
โอ้หายาชีบ่
ออยู่น้ำชีบ่เออมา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 
อยู่น้ำชีบ่ เอ้
อื
ยเพิ่นคักแต่ดอกกับยาชีนะ
ม อืม
แบบไม่พ้นอ้อมหรอกกระดักกระดัก
อืม คุณ
เออ
จ้าซีพม่า
โลก
เกาะอยู่ปานลิงแหละ
ถามโน่ดู
สบายบ่
บ่ได้ขึ้นเลยบ่เนาะ
อืม
โอ้โหเขาไปเอ็ดเอ็ด
ยังตาคือยุ่มๆแท้
เอ็ดเอ็ดมาความสามารถแล้ว เบิ่งคลิปตัวเมื่อวานนี่อ้าวแต่เราไม่ได้คืนเราคือว่าเราได้คืน เบิ่งเขาก็เบิ่งไอ้ความสามารถแล้ว ไม่ได้
ตาคือ
อืมไม่สำบาย
อืม
ตาก
อืม
คนไข่เอ้ยคนแอบบาดนี้
ฝนบ่ ถืออายฝน
คนแอบแหละเด้บาดนี่
อ่ะเป็นกำลังใจให้ช่องอนุพงศ์
ติดไข่มาแต่น้ำมู
อะไรนะมันมีคืนมีเคยหรือเปล่า
อ่า อ๋อบ่คนหากับผมเนาะ บางหนูมันก็ขึ้นแล้วพี่มันจะมาบางหนู
บาวนุบอก
อืม
เดี๋ยวให้ภาษากดเข้าไป
ไปไปเซเว่นปะ
แต่เมื่อวานนะมันเด้งมานะช่องเจ้าที่เจ้านั่งว่าวนะ
มัน
ได้หลายหมื่นอยู่เด้
บ่ เดี๋ยวมันก็เริ่มเออบ่แม่นสามแล้วมั้ง
เออมันมันเด้งมาเออนั่นแหละมันเด้งมาช่องค่อย
ไปไปซื้อขนมปะ
อืม
ค่อยก็เลยฟังเมื่อวานเนี่ยค่อยก็เลยดูให้
อืม
ก็โอ
มั้นมันเด้งแล้วมันเปิดการมองเห็นแล้ว
ยเนาะหนูเอ้ยมีได้ซ้ำเนาะ เออเห็นแล้วเฮ็ดดูดูบัดนี้ เฮ็ดคลิปดูดูเดี๋ยวก็มาก็มา เอฟ ซี ก็คงจะสงสารแหละเพราะว่ามันเราไม่ได้เนาะทำยังไงล่ะอยู่ดีๆมันมาเอาช่องเฮาไปจ้อย
เนาะ มาเอาของเฮาไปสร้างรายได้เอาเสยว่ะ
เออเอาของเฮาไปสร้างแล้วได้สร้างเป็น
เฮาเฮ็ดมาว่าซั่นเพื่อสิได้
เอาเอาเอานั่นไว้เนี่ยกระเบนนั่นไว้เนี่ยนะเอากระเบนนั่นไว้เนี่ยนกมันละดอก
หึ
เดี๋ยวลง
จักเอานั่นไว้เนี่ย
โว้ยมัน ทรายเข้าเนาะ อยู่เฮือนย่ายังใช้แบบนี้อยู่เด้เฮือนย่าพานะ
สายอยู่ได้
บ่
บ้านทุกคนก็เดี๋ยวนี้ละ
คอยพัดใช้แต่อันกระด้งที่เขาขายหั่นแหละ
บ้านทุกคนนะอันนี้ละ
เออ
กระเบนทุกคนอื่นนะ
บ่ค่อยเห็นไปใส่นะ
เนาะ
เออทุกคนละเอิ้นกระเบนเขาไปเอาไม้ทุ่งน่ะนะไม้ใหญ่ๆนะมาเจาะเอ็ด
อืม อยู่แถวเฮาบ่มีแล้วเนาะบ่
บ้านบ้านค่อยนะได้กระเบนทุกคนแห่งอื่นนะ
ได้หั้นแหล้ว โอ้
เอากระเบนมากกระเบนมาอันนี้ละ
อืม
พูดให้เราว่ากระเบน
เฮือนย่าพาเราก็ยังใช้อยู่
ใส่อยู่หรอวะ
ของอีเวเราเป็นแบบเรียบๆเลยเป็นเป็นดุม
เออมันบ่มันบ่มีขอบเนาะ
เป็นเรียบเลย
แล้วมันเป็นแผ่นไปเลยบ่
เออเป็นแผ่นไปเลย
อืมอืม แค่นั้นก็ได้แบบขอบนี่ก็ได้
อืม
อยู่บ้านน่ะหลายคำเขาขึ้นไปเอาไม้ ไม้ทุ่งอยู่หลังทูบเป็นแป้นแผ่นใหญ่ๆแบะลงมาก็มาเอกกระเบน
เออ
กระเบนใส่ข้าวปักจะปักมันแดดเนาะ ไปทางนั้นประทานไม่ได้
อืม
เป็นแต่เมื่อยแห้งเนาะ
ใช่ล่ะ <laughs>
เมยบ่เมยอยู่บ่
เอ
มึงไปไป้น้ำนุ
ยบ่เมื่อยเอาบ่แม่นอยากนอนล่ะบ่
ไปน้ำนุแม่ ไปน้ำนุแม่
ฮะ
ขึ้นหอดนุอยู่บ่ขึ้นหอดนุอยู่บ่
ตาสิปิด
อารมณ์บ่ดีเบิ่งตาโลด
โอ้ยยังบ่เว้านำดอก
ขึ้นหอดนุอยู่บ
บ่สบายปานนี้
่
บ่แม่นอยากนอนล่ะบ่ย่าเบิ่งตา
เมื่อนั้นก็ยังให้มือน้ำนุ
ตาสิปิดแล้ว
อืม ตาอยากนอนมันอันนั้นกินยาบ่
อืม
ยุ่มยาบ่
แม่มันเอายาให้กินเมื่อกี้นี่
ขอบตาก็แดง
มันน่ะเลอ
มาเนเลย
ไปเอาเพชรสลาไปส่งเพิ่นดูมาแล้วเฮ็ดเวียกได้บักนูบักฮานี่แหม ปานนั้นน่ะอย่าขี้ข้าน ปานนั้นน่ะอยากให้คนสงสารเวียกงานกันบ่สร้างนอนแต่อยู่ในหูถ้าฝนบ่ตกน้ำบ่ท่วมหูบ่ออก
<laughs> นั่น
เออจักแล้วจะพูดให้เว้านะกันบ่จัก
น้ำท่วมบาดนี้
ไปเฮ็ดงานทำนี่จุ่มจุ่มเนาะ
แต่ว่า กันแต่ว่าหมอเสือหมอเสือเสือหมดสีชมพูแล้วหมอนั้นแล้วแห่ง
เออ
มีออกมา
เออ
ได้มาเว้าให้หมู่แล้วไปอาดลาดเอ้าลุง
เออ ลุย
เอาไม่เอา
เสือขึ้นไปเทิงละย่า
ไปติดไข่น้ำหมูบ่หรือ
เอาน้ำตาลเดี๋ยวไปละ
ฝนแล้วเนาะอากาศเปลี่ยน
โน ไปซื้อน็อตห้อยให้แน่ๆนิ้วครึ่ง ยาวนิ้วนึงก็ได้เอานิ้วนึง มันสั่นโพดไอ้ศูนย์ห้า
อยู่ร้านนี้มีอยู่บ่
มีร้านนุ่งนะ เอาขนาดนิ้วนึง สั่นโพด เงินน้ำ ละยืมน้ำยาชีก็ได้เงินอ่ะยาชียืมเงินแน่ร้อยหนึ่ง
ฮะ <laughs>
อันนี้สังกะสีลมเสียปะบึ้งนะ
ขึ้นไปเทิงแล้วนะคะ
สังกะสีน่ะแกนไป
ลุงเสือก็จะขึ้นไปช่วยนะ
จะสวยแล้วปลายออก
หลังคานะคะ เอฟ ซี ฝนนะคะฝนมามัน
สวยออกเลยสวยออกเลย
รั่วนะคะ ก็เลยต้องปิดต้องอัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ขีด เออขีดไปเห็นคอยจะบอก เอาเล็บนิ้วนี่เป็นฟ้าเนี่ยเอา
บ่าวนุก็จะไปซื้อของให้ลุงนะคะ จะไปซื้อน็อตนะคะ เอฟ ซี
แต่ไม่ประทัดใส่ลงบอก
ลุงเสือก็ช่วยงานก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้
เออตรงนี้ได้นี่นี่ทางนี้ก็ได้นี่
อ่าขับนะ ยังไม่ได้กลับนะคะ
ทางคู่นี่ก็ได้เออ เออเออท่ากันนั่นละเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาทางนั้นน่ะ เอาขึ้นมาทางขวาทางมือขวามือเจ้าดึงขึ้นมา มาอีก ประมาณนั้น เดี๋ยวสวยไปอีกสวยตัวท่านเราลงอีก โอเคประมาณนั้นแหละครับ
บ่าวนุไปซื้อของนะ ไปซื้อน็อตนะคะ เอฟ ซี
โอเค แกนออกเลย
โอ้ยไม่แดดนะคะ ไม่มีแดดแต่ว่าอากาศก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมนะคะ หลังจากฝนตกนะคะ อากาศก็จะร้อนนะคะ เอฟ ซี
สองเส้นครึ่ง
บรรยากาศ วันนี้แดดไม่มีนะคะ เอฟซีเนาะอากาศครึ้มนะคะ
เลยเลยสองเส้นครึ่ง ครับ
นะก็ทำหลังคาให้เสร็จนะคะ
เอาสลับเนี้ยไม่ค่อยนึงนะ
วันนี้ก็เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะ
ทำมาไว้
เอฟ ซี ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ
เอาเนี้ยไม่ค่อยนึงมาโยนไม่ค่อยนึง
นะท้องฟ้าก็มืดมืดนะคะพี่น้อง ให้ลุงเสือขึ้นไปช่วยข้างบนนะคะ อ่าสำหรับ อ่าห้องนอนพี่โอมนะก็พื้นพื้นเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือ น่าจะต่อหลังคาขึ้นไปอีกนะคะเนาะก็เหลือเทพื้นนะคะ เอฟ ซี นะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะนะเราไม่ได้ เอ่อเร่งนะคะ ก็งานเราก็มีหลายอย่างนะคะ
ร้อยยี่ จากตอนเส้นครึ่ง
นะถ้าลุงเสือว่างก็จะได้มาทำช่วยนะคะ
เราไป ยาว
<laughs> ลุงช่างบอกว่าให้ลุงเสือมาก่ออิฐนะคะก่ออิฐมวลเบามันว่านะคะ
อ่า สองเส้นครึ่ง
ลุงเสือก็บอกไถนาเสร็จเอากล้าเสร็จนุ่นแล้วว่าสันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ
นั่นละเออมันนั่นละ แล้วก็วัดความยาวเมตรเมตรยี่สิบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
เลยเออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แทงออกเลยบัดนี้ เลย
คุณนะท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บ
ไปตัดหาในห้องเลยเด้ออย่าให้มันเป็นเรื่องไปตัด
มืดตึ๊บมืดตึ๊บ
เอาหลาย